และในวันนี้เราก็จะมาเล่นน้องทีริ carry ตัวโกงที่ทั้งตีไกลแล้วก็ยิงแรง บอกเลยว่าถ้ามีของก็ละลายแทงได้สบาย แล้วน้องทีริต้องเล่นยังไงเดินเกมยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ เริ่มเกมมาเราก็อัพ skill สองนำเลย จะได้เคลียร์ creep ไวแล้วก็ตีไกลอีกด้วย และในเกมนี้ sup ของเราก็เป็นเอเซนกาบอกเลยว่าน่าจะเล่นง่ายสุดๆ มีทั้ง damage มีทั้ง ซี ซี แบบเนี้ย กดดันฝ่ายตรงข้ามได้ดีเลยแหละ แล้วพอเราเคลียร์ creep เสร็จเดี๋ยวเราก็ไปเอาแมลงน้อยกอยใจต่อเลย กฎเหล็กในการเล่น carry แล้วก็คือต้องรวย ถ้าไม่รวยไม่มีของแล้วก็บอกเลยว่ายังไงก็สู้ไม่ไหว อ่าแล้วนั่นแวนทำอะไรอยู่ตรงนั้นจ๊ะ อ๋อ ตั้งใจจะมาจกน้องมังกือจิ๋วอยู่ใช่ไหม ไม่ต้องจ้า ก็ขอยิงฟรีอีสปอร์ตไปเลยละกัน อ่าแล้วนั่นน้องอลิสไม่รอดจ้า บอกเลยว่า combo กับเอเซนกาเล่นมันดีจริงๆ แล้วหลังจากที่เราฟาร์มวนไปวนมาอยู่ตรงนี้ก็เหมือนว่าพี่แวนจะห้าวด้องๆกับเรามาก แล้วจังหวะนี้ลอเลี้ยวตัวแม่ตัวมัมของเราก็ลงมาช่วยแล้ว แบบนี้ยังจะห้าวด้องๆได้อีกไหม อ้าว แล้วเอเซนก้ายกสวยมาก เฮ้ยแต่น้องเด็กเตี้ยขาสั้นมันดันรอดไปได้ แหมทิ้งแวนไปเลยนะ โอ้โห แล้วนั่นมันการรวมตัวของอะไรอีกล่ะนั่น พวกพี่จะมาลุมสมาลุมตุ่มกุ้ยเราหรอ ใจเย็นๆนะพี่ๆ แล้วตอนนี้เราก็ทำอะไรได้ไม่มากนะคะ ทำได้แค่ยืนเคลียร์ creep แค่นั้นแหละ ออกไปก็ตุบ อ่า แล้วตัวแม่ตัวมัมของเรามาแล้วไง แบบนี้ก็ไม่กลัวไง มาดี มาดี ก็ยิงฟรีอีสปอร์ตไป จะไปไหน โอ้โห แล้วมัน flick หนีไปเลย แต่อย่าเพิ่งหนีไปนะ อยู่ตรงนั้นก่อน เดี๋ยวจะพูดแผนให้ฟัง หลังจากเคลียร์ creep เสร็จ เดี๋ยวเราก็จะรื้อถอนอสังหาริมทรัพย์ต่อ แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยไปเก็บพวกพี่ไง อ้าว แล้วปลาไหลคุงสไลด์เข้ามาแบบนี้เลยเบอใจเย็นนะ แบบนี้ก็ไม่รอด อยากรื้อถอนป้อมนี้จัง แต่คีร่าอยู่ใกล้ๆเหมือนจะไม่ได้ อ้าว แล้วพี่ตู่เลน เป็นอะไรคะ เป็นอะไร เห็นหน้าเราทีไรต้องยิงบาซูก้าใส่กันตลอดเลย แบบนี้ต้องโดนสักทีแล้วมั้ง ทิศตะวันออกจากอเมริกาเล็งแล้วก็ยิงไปเลย นี่แหละวิธีการได้ assist ฉบับน้องทีริ แต่ว่าจะโดนไหมนั่นก็อีกเรื่องนึง เฮ้ย และโดนด้วย แค่เนี้ยก็ถือว่าเรียบร้อย ไหนๆก็ไหนๆงั้นเราก็ดันเลนนี้ขึ้นไปเลยละกัน แล้วการเงินของเราก็นำฝั่งนั้นอยู่ บอกเลยว่าแค่เงินนำแค่มีของแค่เนี้ยก็สู้ได้แล้ว มาจังหวะนี้เราพร้อมที่จะทะลวงป้อมคุณแล้ว บอกเลยว่าถ้าไม่มากันเนี่ยโดนรื้อถอนนะจ๊ะ แต่ก็ไม่มีคนมากันจริงๆ งั้นก็เสร็จไปเลย เสร็จแล้วก็ขอมาหลอยจกบัฟฟ้าต่อเลยละกัน หวังว่าคงจะไม่มานะ เฮ้ย แต่เหมือนคีร่าจะมาแบบนี้จะเอาได้ไหมเนี่ย โอ้โห ไม่ทัน มันเอาไปแล้ว เมื่อกี้หลอยจก buff ฟ้าไม่ได้งั้นก็มาจก buff แดงแทนแล้วกัน เสร็จแล้วเราก็มาช่วยป่าตีจิ้งเหลนสีทองกันต่อเลย ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรมากก็คอยเคลียร์ creep เคลียร์เลน แล้วก็คอยมาดันป้อมฝั่งนั้นไปชิวๆเลย ฟาร์มกันยาวๆ ในขณะที่ข้างล่างกำลังชุลมุนกันอยู่นั้น carry ทำอะไร อ๋อ เก็บ buff อยู่จ้า ต้องการเงินเป็นจำนวนมากในการซื้อของ มาแล้วครับเพื่อนๆ มาช้าหน่อยแต่ชัดเจน เมื่อกี้มัวแต่ฟาร์มนานเกินไปหน่อยแต่ตอนเนี้ยเรามาช่วยแล้ว อ้าวแล้วคีร่าวิ่งมาแบบนี้ อยากโดนใช่ไหมจ๊ะ โอ๊ยแต่เราก็เกือบตายเหมือนกัน ตาเอ๋ใครอยู่ตรงนั้นน่ะปลาไหลคุ้งมาเสิร์ฟถึงที่เลยเหรอ อยากได้ kill จังเลย ตอนนี้สกอร์หนึ่งศูนย์แปดแทบจะเป็น sup อยู่แล้ว อ่าแล้วเราก็เก็บมาได้ขออีกคนนึง เรียบร้อย อ่าแล้วนั่นจะไปไหนจ๊ะ พี่ตู่เลนก็หนีไวเกิน โอ้โห แล้วเลือดเหลือแค่นั้นน่าโดนมาก โอ๊ย แต่เหมือนเราจะตุ๊บเอง โอ๊ย แล้วเอเซนก้ามากันให้ น่ารักมาก ขอบคุณไปทีนึง แล้วเราก็จก buff แดงต่อเลย เพิ่มเลือดยาวๆ โอ้ย แล้วเลือดป้อมกลางน่าเอามา แล้วพี่จิ้มอะไรอ่ะ เราเอาไปแล้ว แต่เอาจริงไหม ไม่ได้ว่าแค่เรียวม้าหรอก แอมเองก็เป็น เป็นบ่อยเลยด้วย เคยแบบว่าจะไปเอา buff ฟ้า แต่ว่า buff ฟ้ามันถูกตีไปแล้วอะ แล้วตรงนั้นมันเป็นพื้นที่โล่ง แต่เราแบบก็ปา skill ใส่ไป แบบเด๋อมาก แต่ตอนนี้คือทนไม่ได้ ใจมันรุ่มๆร้อนๆ เห็นเลือดป้อมแค่นั้นขอเลยละกัน พี่ลอเลี้ยวเรามาช่วยแล้วจ้า ขอโทษที่มาช้า มาช้าหน่อยแต่ก็ชัดเจน ก็โดนเก็บไปเลย double kill เล่น carry ก็จะชีวิตติดฟาร์มนิดนึง เฮ้ยแล้วนั่นมาจากไหนนะคีร่า แบบนี้ก็โดน แล้วน้องอลิสจะเอาใช่ไหมมั่นมากเลยนะนั่น ก็โดนเก็บไปอีกหนึ่ง เลือดน้อยแต่ใจเราสู้ บอกเลยว่าไม่กลับ แต่ตอนเนี้ยดูดเลือดอะไม่ถึงใจเท่าไหร่เลย ขอเปลี่ยนเป็นดูดเลือดขั้นสูงเลยละกัน ตอนนี้ยังทำอะไรได้ไม่มากก็กลับมาฟาร์มต่อยาวๆเลย ได้เงินด้วยได้เพิ่มเลือดด้วยบอกเลยว่ามีแต่คุ้มกับคุ้ม เอ้าแล้ว แล้วนี่ นี่มันเป็นอะไรเนี่ย มันบั๊กอะไรเนี่ย ทำไมมันเป็นเส้นสีแดงอย่างนั้น <laughs> ฟาร์มเสร็จแล้วก็ไปช่วยทุกคนกันต่อ มาแล้วจ้า พี่เลียวมาถอยออกมาก่อน พี่เลียวมาเรามาช่วยแล้ว บอกเลยว่าเราพร้อมบวก damage สุดจัดขนาดเนี้ยทำไมจะไม่กล้า เดี๋ยวเดินอ้อมไปดักข้างบนหน่อยละกัน เอ้ยเอ้ยเอ้ยคีล่าจะเอาหรอ สู้เราไม่ได้หรอกนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวพี่พี่พี่ใจเย็นพี่ โอ้โห แล้วปลาไหลคุงเก็บ triple kill เพื่อนตุยไปตอนไหนวะเนี่ย โอ้ยแล้วมันดันเข้ามาแล้ว แต่มีลอเลี้ยวอยู่ ลอเลี้ยวสู้ๆ นั่นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้แวนแวน แต่ดีที่มี creep เข้ามาแค่ตัวเดียว แล้วลอเลี้ยวก็เก็บ double kill ไปได้ save บ้านได้สวยจัดๆ เกิดมาแล้วทำหน้าที่แค่เคลียร์ creep แล้วก็ฟาร์มต่อไปยาวๆ ก็มันไม่มีอะไรทำนี่เนาะ fight ก็ไม่มี เฮ้ย แล้วปลาไหลคุงกำลังดันล่างเข้ามา แบบนี้ก็ต้องตามมาเก็บสักหน่อยละ ก็ไม่กลัวครับ จะปาอะไรก็เข้ามาก็เก็บได้หมดแหละ เอ้ย แต่ว่าปลาไหลคุงเหมือนจะไม่กล้าเข้าเรา แล้วก็เป็นแค่ทีริตัวน้อยๆเอง อืม เราอะปากเก่งไปเถอะ พอโดนเข้าจริงอะก็สู้ปลาไหลไม่ได้หรอก แล้วแอสเซนกากำลังเฝ้า dark ให้อยู่ ตอนนี้ตรงกลางมีกันอยู่สามตัว โอ้ยแล้วพี่พุ่งมายิง ulti แบบนี้เลยเหรอ อยากจะมีเหลืองใช่ปะก็มาเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอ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 โทษไม่เอาไม่เอาไม่ต้องมาล้อเล่นล้อเล่น ก็ขอดูดเลือดเพิ่มเลือดสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปหา และตอนนี้เรามีดูดเลือดขั้นสูงอยู่ ก็ขออนุญาตกดใช้เลยละกัน แป๊บเดียวเลือดก็เต็มแล้ว เฮ้ยแล้วนี่ปลาไหลคุงมันมาก อ่าแล้วนั่นพุ่งมาจากไหนอีกเนี่ย โอ้ยนี่ก็มันอีกคน อะไรเนี่ย มีแต่คนมั่นๆ แต่ก็เอาเหอะ ถ้าเราเป็นพี่เราก็มั่นเหมือนพี่นั่นแหละ แล้วจังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามหายเรียบ งั้นเราก็ดันป้อมขึ้นไปเลยละกัน แต่ว่าน้องคีฟยังอยู่อีกไกล ไหนๆก็ไหนๆ แล้วก็แวะมาตีป้อมบนเลยละกัน โอ้โห แล้วบอกได้เลยว่าแบบเนี้ยจบได้สบาย แล้วน้องคีฟเดินเร็วกว่านี้อีกหน่อยได้ไหมลูก นั่นแหละ แล้วก็ขอยิงบ้านแบบชิวๆ แล้วชัยชนะครั้งนี้ก็เป็นของเราอย่างง่ายดาย ตั้งแต่ที่น้องทีริมี skin แจกฟรีมาเนี่ยก็ไม่ค่อยได้จับเลย ตอนนี้ตัวน้องก็ยังเล่นสนุกแล้วก็โกงอยู่เหมือนเดิมเลยนะเนี่ย และ เอ็ม วี พี ในเกมนี้ก็ตกเป็นของเรานั่นเอง มันก็แน่นอนอยู่แล้ว แต่จริงๆแล้วที่เล่นเกิดได้ขนาดนี้เนี่ยเพราะเพื่อนร่วมทีมดีล้วนๆเลย เพราะถ้าเพื่อนในทีมเล่นไม่ดีเนี่ยเราก็คงไม่มีโอกาสได้ไปฟาร์มเยอะขนาดนี้ และในเกมนี้เราก็ทำ damage ไปได้ถึงแสนหนึ่งก็ถือว่าโอเคนะ แล้วก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ถ้าหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย